เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะฮะ วันนี้เราจะพาไปทำ quest Eden Level หนึ่งร้อย บวกกันนะครับผมคือ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่ง quest Eden เนี่ยตอนนี้มันอัปเดตเข้ามาทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่เลเวลต่ำๆเลยอ่ะสิบสอง อะไรพวกนี้นะครับผมยาวตั้งแต่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งไอ้พวก quest ต่ำกว่าร้อยเนี่ยมันเหมาะมากกับคนที่ยังไม่มีของสวมใส่นะครับผมโดยเฉพาะ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ยดีมากๆเลยนะ บางอันเนี่ยมันเป็นของที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ quest เลเวลร้อยขึ้นไปกันนะครับ โอเค ก็เข้าไปในอีเดนเหมือนเดิมเลยนะครับปึ๊บ อ่าเคลื่อนย้ายไปอีเดนนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ Instructor ยู อาร์ มาแล้วนะฮะ ก็คุยกับเขานะครับผม โอเค มีงานอะไรให้ทำเหรอ อ่า นี่เขาก็จะบอกว่า เอ้ย อุปกรณ์ระดับสูงนะครับผม ข้าจะลองดูนะฮะ โอเค เขาก็จะให้ไปที่ Ark Vacuum นะผม หรือว่าเอาง่ายๆคือมันไป New World นั่นเองนะครับ ไปครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไป New World ก่อนนะฮะ นี่ครับ New World เนี่ยคุยกับแมวตัวนี้นะครับผมเรียกว่าไปโลกใหม่นะครับ ปึ๊บ มาถึงตรงนี้นะฮะ ให้คุยกับแมวตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกข้อสองครับโอเคแล้วก็แมวตัวนี้นะครับ คุยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะในการมาแมวครั้งแรกเนี่ยมันต้องเสียตังค์ห้าหมื่นด้วยนะ เป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมเรียกว่าเป็นค่าเปิดใช้นะครับ เมื่อเรามาถึง New World แล้วนะครับ ให้เดินลงมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เดินลงมาเลย ตามมาเรื่อยๆนะครับฟืบ จะเจอกับคนนี้นะครับ Member of Eden Group นะฮะ คุยกับเขานะครับผม อ่า ยู อาร์ ส่งมาใช่ไหมใช่นะฮะ ลำบากกันเหรอ เออ ไม่เป็นไรนะครับผม ให้ไปทิศตะวันออกก็คือด้านขวานะครับ ไปวิ่งไปด้านขวาเลย นี่ครับ คุยกับ camp guard นะฮะ ออกไปข้างนอกครับ แล้วก็มาคุยกับคนนี้ครับ Member of Eden Group นี่นะฮะ มาการเลสส่งมานะครับผม เกิดอะไรขึ้น เขาก็จะให้ไปฆ่าไอ้ Nepenthes เนี่ยนะครับหนึ่งตัวนะฮะ โอเค Nepenthes เนี่ยมันคือแมนดากอล่าสีม่วงๆนะครับ ก็หาใน map นี้แหละนะฮะ ไม่ไม่ไกลไม่ไกล ลองลองหาใน map นี้ดูนะครับผมปึ๊บนี่นะครับ ตัวนี้นะผม ระวังด้วยนะฮะ ค่อนข้างเก่งนะครับ แต่เราต้องการแค่ตัวเดียวนะครับผมได้ตัวเดียวแล้ววิ่งเลยนะครับ เปลืองนะฮะ โอเค เมื่อกำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่จุดแดงๆตรงทางเข้าวาร์ปด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ นี่ได้ถึง หกหมื่น นะ อันนี้คือผมมี คูณอยู่แล้วไงนะครับอ่าจริงๆมันจะได้ประมาณ ห้าหมื่น นะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปใน base camp อีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปทางด้านซ้ายนะฮะ นี่ครับมาตรงด้านซ้ายของ map base camp นะฮะ เป็นซ้ายล่างนะมันจะมีสองอันครับผมอันบนกับอันล่างนะเป็นซ้ายอันล่างนะครับผมเข้าไปนะฮะคุยกับการ์ดแล้วก็นี่ครับคุยกับ Member of Eden Group นะฮะมาการเลสส่งมา นี่ก็คุยกันไปปุ๊บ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 เขาจะให้ค่าตัวพิงกูล่าห้าตัวนะครับ ก็จัดการเลยครับผม หาพิงกูล่าแล้วฆ่าซะนะครับ พิงกูล่านี่หน้าตาเป็นแบบไหนใช่ไหมตัวนี้นะครับผมพิงกูล่าคือตัวนี้นะฮะเลือดมันประมาณน่าจะประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะอันนี้สองตัวแล้วนะครับตัวที่สี่นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวสุดท้ายนะฮะเรียบร้อยครับผมครบห้าตัวแล้วเมื่อครบห้าตัวนะครับแล้วก็กลับมาคุย เอ็น พี ซี อีกหนึ่งรอบนะครับตรงนี้จะได้ อี เอ็กซ์ พี อีก หกหมื่น นะครับผมอันนี้ผมคูณอยู่นะนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับอ่า member ที่ตรงกลางอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังนะฮะก็เป็นอันจบนะครับผมกลับไปที่อีเดนนะครับเราจะไปส่ง quest เอาของกันแล้วนี่ครับคุยกับ ยู อาร์ นะฮะปึ๊บเรียบร้อยนะแล้วก็ไปเอาของนะผมออกไปด้านขวานะครับ ที่เดียวกับที่เราเคยไปเอาของนั่นแหละ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับให้มาคุยกับคนนี้แทนนะผม Blacksmith Tron นี่นะฮะ ขออุปกรณ์ใหม่หน่อยนะฮะปึ๊บข้ามีที่ว่างเหลือพอ อ่ะตรงนี้นะครับผมแต่ละอาชีพจะมีให้เลือกของตัวเองครับอย่าง Assassin เนี่ยแต่ก่อนมันมีแค่มีดใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้นะครับผมถ้าเป็นขั้นนี้นะผมก็คือขั้นหกสิบขึ้นไปจะสามารถเลือกได้สองอย่างก็คือ มีดและกาต้านะครับผมเอาอย่างไหนนะผมอ่ะอย่างผมเลือกกาต้ามานะครับ เราก็จะได้นี่มา เป็นกาต้านะครับผม Attack หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผมแรงกว่า แรงกว่ากาต้าในร้านค้านะครับผมแล้วก็ จะได้อุปกรณ์มาอีกสี่ชิ้นนั่นก็คือรองเท้า Eden วี สี่ นะครับ ก็จะเพิ่ม เอช พี Regen ยี่สิบแปด เปอร์นะครับผมเยอะมากนะครับไม่ใช่น้อยนะฮะแล้วก็ เอช พี Regen สิบสอง เปอร์นะครับคือบอกเลยว่า Eden ขั้นสามนี่คือสุดแล้วนะครับผมสำหรับสายฟรีนี่คือมันเทพเจ้ามากนะฮะ แล้วก็ผ้าคลุมนะผมผ้าคลุมเนี่ยป้องกันการโจมตีไร้ธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟรีบวกสิบสองด้วยนะฮะชุดอีเดนขั้นที่สามนะครับ Max เอช พี บวกห้าร้อยนะครับแล้วก็ Max เอช พี บวกห้าสิบ เอ็ม เอฟ บวกห้านะครับแล้วก็หมวกของมันนะครับ เมื่อโจมตีมีโอกาสเล็กน้อยที่จะเพิ่ม Attack หรือ M Attack เป็นเวลาห้าวินาทีนะครับเมื่อโจมตีกายภาพหรือเวทมนต์ก็ได้นะมีสล็อตด้วยนะครับบอกแล้วครับผมชุดอีเดนเนี่ยนะครับสุดยอดของฟรีนะครับและยังไม่พอนะครับผมอาวุธเราสามารถออฟได้ด้วยนะโดยการออฟเนี่ย อ่ามันจะมีขั้นตอนอยู่นิดนึงก็คือที่เลเวลเจ็ดสิบเนี่ยจะออฟ Attack หรือว่า M Attack ได้นะครับหรือว่าเอา Heal ได้นะฮะที่เลเวลเจ็ดสิบนะครับผมจะเลือกได้ระหว่างเอา Attack หรือ M Attack นะครับผมส่วนเลเวลแปดสิบเนี่ยจะเลือกได้ว่า จะเพิ่ม damage กับ monster ประเภทไหนนะผมมีให้เลือกก็คือ มีสัตว์ มีพืช มีปลา มีแมลง มีมังกรนะครับ แล้วก็ heal บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเลเวล เก้าสิบ นะครับผมจะ เอาไอ้ประเภทที่เราเลือกในตอนแรกอะเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นวิธีการออฟนะครับผม มาเดี๋ยวออฟให้ดู ก็คุยกับนี่ครับผม Weapon Expert นะฮะ เรียกว่าช่วยอัปเกรดให้หน่อยนะครับ เจ้ามีอุปกรณ์อะไร อ่า มีกาต้าอย่างนี้นะครับ นี่ มันก็จะให้เลือกว่าเอา Attack สามเปอร์หรือว่าเอา M Attack นะผมก็เลือกเอานะครับ อ่าก็ผมเลือกเอา Attack มาปุ๊บ ปึ้งปึ้งปึ้งเคาะเคาะเก้งเรียบร้อยนะฮะ นี่จะเห็นว่าเราได้กาต้า Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ แล้วก็คุยครั้งหนึ่งนะครับผมเลือกว่าเพิ่มอุปกรณ์เพิ่ม Attack ให้อุปกรณ์หน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเลือกว่าเอ้ย เราอยากตี monster ประเภทไหนแรงขึ้นนะครับ จะตีสัตว์ตีพืชตีแมลงตีปลาตีมังกรนะครับ หรือว่าเพิ่มความสามารถในการรักษาคือเพิ่มค่าฮิวนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เลือกเอาตามสะดวกแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมลองเลือกสัตว์ให้ดูแล้วกันนะครับปุ๊บ นี่นะ เจ้าจะตีสัตว์แรงขึ้นนะครับผมปุ๊บเรียบร้อย เขาก็จะยัดคล้ายๆกับ Goblin Card มาให้นะครับผม แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับผมของเลเวลเก้าสิบนะฮะคุยครั้งหนึ่งช่วยอัปเกรดอุปกรณ์ให้หน่อย นี่เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะที่เจ้าจะอัปเกรดได้นะครับผม แล้วก็เลือกไปนะ P กาต้าหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยครับ มันก็จะได้เป็น Goblin Card สองอัน แล้วก็ Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือการออฟอาวุธจนสุดแล้วนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้นะครับ และยังไม่พอนะครับผมนอกจากออฟอาวุธแล้ว ของสวมใส่ก็ยังออฟได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ อชุดเกราะ ผ้าคลุม แล้วก็รองเท้าเนี่ยสามารถออฟได้อีกนะครับ โดยสามารถออฟได้ถึงสองช่องนะครับผมชิ้นหนึ่งออฟได้สองช่องนะครับ แล้วก็ออฟที่จะได้เนี่ยก็จะมี stat บวกหนึ่งบวกสองนะครับ แล้วก็ def บวกสองถึงสิบสองนะฮะ M def บวกสองถึงสิบสอง ฟรีบวกหกถึงบวกสิบสองนะครับ แล้วก็ค่าคีนะครับบวกห้าถึงบวกเจ็ดนะฮะ วิธีการออฟเนี่ยก็คือคุยกับ Blacksmith Talk วิธีการอัปเกรดเนี่ยมันเป็น Daily Quest นะครับผมก่อนอื่นเราต้องเลือก Quest ส่วนตัวก่อนนะฮะ เขาต้องการ coal กับ iron นะฮะเขาให้ไปหา Used Iron Plate ยี่สิบ อันนะฮะเราก็ตกลงไปนะครับ แล้วเราก็ไปหาตัว Used Iron Plate มานะครับอ่ะสำหรับเงื่อนไขในการออฟนะครับผมก็อ่าของเนี่ยมันแบ่งตามเลเวลของเรานะครับผมเช่นเลเวล หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ยจะใช้เป็น Iron Ore แล้วก็ Iron นะครับ ส่วนเลเวล แปดสิบ ขึ้นไปเนี่ยจะเป็น Used Iron Plate แบบที่ผมได้นะครับ ก็ไปลองหามาดูนะครับผมเมื่อทำ quest เสร็จเมื่อ เมื่อหาอุปกรณ์ครบนะฮะให้คุยว่า เกี่ยวกับ quest ส่วนตัวนะผมเขาก็จะเอาของไปนะครับ และเขาก็จะอนุญาตให้เราอัปเกรดอุปกรณ์ได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้ว อ่าหนึ่งครั้งเนี่ยมันคือหนึ่ง orb นะ เราสามารถรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมแล้วมาทำ quest ส่งของใหม่นะครับแล้วก็ orb ใหม่ได้นะฮะคือมันเป็น Daily Quest แบบหนึ่งนั่นเองนะครับเป็น Daily Quest ที่ทำให้เรา orb ได้นะครับอ่ะก็จะเห็นว่านะครับผม quest Eden Level ร้อยบวกเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับผมทำง่ายๆฆ่ามอนแค่หกตัวนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นพีทเนี่ยก็อาจจะหาเพื่อนไปฆ่าหน่อยเราก็ยืนอยู่ใกล้ๆกับให้มอนมันตายในหน้าจอเราอะเราก็จะได้ quest กำจัดมอนเหมือนกันนะครับก็มาลองทำดูแล้วกันนะผมมันเหมาะมากครับผมสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่อยากลงทุนซื้ออุปกรณ์อะไรแพงๆครับผมอันนี้มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเรด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผม จี เอ็ม เขาเอาอันนี้มาให้นะครับผู้ดูแล Harmony นะครับผมสำหรับใครนะครับที่เผลอขายอุปกรณ์ขายอาวุธไปเนี่ยสามารถมากดรับอันที่ตัวเองเคยเลือกไว้ได้ที่แมวตัวนี้นะครับผมอ่าดีมากๆเลยสำหรับใครที่พลาดไปแล้วนะครับก็มารับได้ที่แมวตัวนี้นะครับผม